สวัสดีครับทุกคนใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเวลานั่งทำงานนานๆ เรียนออนไลน์นานๆ มักจะมีอาการปวดเมื่อย คอ หัวไหล่ และหลังนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เพื่อลดอาการปวดเมื่อยบริเวณเหล่านี้ท่าแรกนะครับ ใช้มือประสานกัน กดตรงบริเวณท้ายทอย ท่าที่สองเอียงศีรษะไปด้านข้าง ใช้มือกดนะครับ ทีนี้สลับข้างนะครับ ท่าที่สามยืดอกนะครับ แล้วบีบสะบักเข้าหากัน ให้รู้สึกว่าตึงนะครับ ท่าสุดท้ายหมุนหัวไหล่นะครับ ไปด้านหน้า ไปด้านหลัง ทำทุกท่า ท่าละ 20 นาทีวนไปเรื่อยๆนะครับ 2-3 เซตหรือมากกว่านั้นก็ได้ สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปวิดีโอจะเป็นประโยชน์และนำไปใช้ได้จริง สำหรับวันนี้ ครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ